เย
คราวนี้นะครับคุณผู้ชมครับมีคนฝากคำถามมาใน Facebook ของเรานะฮะว่า
้ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
วงที่ไปขึ้นช้างเฟสกับเราเนี่ยนะครับ Big Ass เนี่ยนะครับทำไมต้อง
อืม
Boom Cheer Up ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
เราจะไม่ทิ้งให้สงสัย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปชมเลยดีกว่าว่าทำไมค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรา Big Ass ก็สำหรับช่วง MUSIC GURU นะครับ น้องๆก็ฝากถามอีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วงบูมของเราก่อนขึ้นเวทีนะครับผมก็ทำไมครับพี่
มันเป็นเรื่องของการทำสมาธิแล้วก็ทบทวนว่าวันนี้เราเล่นที่ไหนเรามีการเปลี่ยนแปลงสคริปต์อะไรหรือเปล่า แล้วก็เราไปแนะนำตัววันนี้แล้วเราก็จะ เตรียมความพร้อมแล้วก็กระตุ้น เป็นการสร้างขวัญกำลังใจ
หัวใจหลักของมันคือทำแล้ว ทำให้ความเป็นวง มันมีพลังนะครับ แล้วก็เราจะรู้ว่า มาวันนี้เราจะทำอะไรกัน เราจะเล่นเพื่ออะไร เราจะไปเล่นเพื่อใครอะไรเงี้ยมันสำคัญมากครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี